ตอนนี้ผมอยู่ที่โครงการ FLO by Sansiri นะครับ ก็พามาดูอีกห้องหนึ่งนะ เป็น one bedroom 29 ตารางเมตรนะครับ ราคาประมาณ 3.79 ล้านบาทนะครับ ก็เป็นห้องแบบ layout ตอนลึกนะ ถ้าเป็นชื่อเล่นตามภาษาคอนโดก็เป็น layout ตอนลึกนะครับ แต่ว่า ด้วยพื้นที่ 29 ตารางเมตรเนี่ย มันพื้นที่มันไม่ได้เยอะ แต่ว่าพอมันเป็นตอนลึกที่มันรวม area กันเนี่ย ห้องเวลาเราเปิดเข้ามามันจะรู้สึกมันกว้างนะ โอเค เดินเข้ามาถึงนะครับก็เป็นโซนครัว มีตู้เย็นนะ ตู้เย็นไซส์ค่อนข้างใหญ่ นะครับ แล้วก็ จะมีในส่วนของห้องน้ำเดี๋ยวเรามาพูดเรื่องห้องน้ำตอนท้ายนะครับ แล้วก็มี ตู้รองเท้านะ แต่พวกนี้ต้องบิวเองนะครับ แต่เขาก็เว้นช่องไว้ให้แล้วนะครับ ตู้รองเท้าก็จะเป็น มีเว้นช่องตรงกลางไว้วางของซื้อของช้อปปิ้งมาวางตรงนี้นะครับ ใส่รองเท้าได้นะครับ แล้วก็ส่วนของ living room นะ living room ก็ได้แอร์1ตัวนะครับ อยู่ฝั่งนี้นะครับ living เขาก็วางเป็นแบบ living dining ต่อกันนะครับ ก็เป็นฟังก์ชันที่เหมือนเพื่อนๆหลายๆคนถ้าเคยดูคอนโดอาจจะเคยเห็นห้องประมาณนี้แล้วนะครับ ก็ ระยะดูทีวีเนี่ยมันโอเคนะ คือระยะตรงนี้ก็ ดูได้ ส่วนระยะจากโต๊ะกินข้าวก็ดูได้นะครับ หรือไม่บางคนถ้าอยากจะจัดแบบอื่นก็สามารถจะ หันเป็นโต๊ะทำงาน หรือโต๊ะกินข้าวหันเข้ากำแพงนะครับ แล้วก็นั่งทำงานตรงมุมนี้ก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ไลฟ์สไตล์ในการ ใช้งานของคนนะครับ แต่ผมว่าโดยรวมๆก็ แล้วตรงนี้อยู่ถ้าอยู่หนึ่งคนน่ะผมว่าโล่งๆเลยสบายๆนะครับ เป็นแล้วที่น่ารัก แล้วก็ห้องนอนเนาะก็จะกั้นด้วยบานเลื่อนนะครับ ก็จะมีบานเลื่อน3ตอน กั้นห้องไว้นะครับ ในการกั้นห้องเนี่ยมันก็ ใช้กระจกกั้นนะเนาะจริงๆแล้วก็บางทีที่ผมตกแต่งห้องให้ลูกค้าเนาะก็จะติดม่านตรงกลางเพิ่มให้นะครับ ม่านมันก็จะช่วยเพิ่ม privacy ให้กับคนในห้องนอน เพื่อคนนึงนอนอีกคนนึงดูทีวีมันก็ปิดม่านไม่กวนกันนะครับ ตู้เสื้อผ้านะครับที่อยู่ปลายเตียงนะ อันนี้จริงๆค่อนข้างจะ highly recommend ว่ามันจะต้องเป็นตู้แบบบานเลื่อนนะครับ ก็ทำตู้บานเลื่อนนะครับ ระยะปลายเตียงเหลือๆเนาะจริงๆเป็นบานเปิดมันก็จะมีพื้นที่ให้บานเปิดได้เนาะแต่ว่าทำเป็นบานเลื่อนดูจะเหมาะกว่านะครับ แล้วก็มี pocket เล็กๆทำโต๊ะแต่งหน้าได้นะครับ ส่วนฝั่งของห้องนอนเนาะอันนี้ก็เป็น trick การจัด space ของเขาเช่นกันนะครับ เตียง 5 ฟุต แต่ว่าเขาก็ขยับเตียง 5 ฟุตเนี่ยไปชิดกับฝั่งนู้นเลยนะเพื่อเปิดพื้นที่ ตรงนี้ให้เป็นโซนทำงานได้นะ เพราะว่าถ้าเราวางเตียงให้มันกลางสุดท้ายทางเดินอะไรมันก็อาจจะเดินเข้ามาใช้งานตรงนี้ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็น เตียง 5 ฟุตนะใส่ 6 ฟุตน่าจะไม่ไหวห้องนี้นะครับ แต่ว่าพอเตียง 5 ฟุต ตรงเบตรงนี้ทำเป็นโต๊ะทำงานได้นะ จะ built-in เต็มหรือว่าจะวางเฟอร์ลอยแบบนี้ก็ได้นะครับ ห้องนี้เขาก็ ออกแนวแบบ ชมพูชมพูเนาะ มาริเมโกะสีแบบลายคิคุคิคุ น่ารักน่ารักนะมี pattern พวกนี้ก็เป็นสไตล์การตกแต่งห้องแบบแสนสิรินะน่ารักดี ส่วนด้านนอกนะครับ ก็เครื่องซักผ้า อยู่ที่ระเบียง นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมว่าเป็นห้องที่ เรียบง่ายเนาะ ไซส์ไม่ต้องใหญ่อยู่ได้จริงนะครับ
ที่เต็มไปด้วย
ประมาณนี้ โอเคครับ
เด็กจะต้องหลุดออกจากเส้นทางการศึกษาในวงการศิลป